ใบช่ําม่ตัวขึ้นไปขึ้นถึงแล้วจมีขึ้นอันตราใบพื้นใบใบ้วปอาจเจอหนหลายเจอยังมีชีวิตอยู่ด้ยมีคนบังคับมีคนบังคับมีคนบังคับให้พับให้ไปปพาไป อยากินแอยากกนับอันนี้น้องคนว้าเองนาะเพ่นนองนว้าอีแน่องเพว่าวมัจะกินซับสีว่าวยังไงมาซเนาะมแต่ว้าเอาเเงินเนาะคนโตห้านี่แหละทางประตูเสยาเงินเลยทางประตูสีมา่ากินทานนําน้เนเนาะอะไรนะเดี๋ยวมากินทานน่องคนนี้เนี่ยเดยเฮ้ย

dạ nó mọi người đấy xong bố chị không có nơi không có nơi không เอ้ยมาพร้อมฝ้าพร้อมคนดีนนเนาะอ้าำกาเนาะน้ะอคนเดินพี่น้องกาบสบายดีและสวัสดีรอบเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันกับบตูนเนาะอยู่ทั้งรถพี่น้องไ้กำลังมาฮอดจอดถึงอ่าพี่แหละเพื่อนชานัดแป้นของไอ้มูเดียกว่าอ่าเพื่อนน้อง,องเพียงข้าเพื่อนพี่น้องไงที่เป็นได้อ่า จากไปแล้วเนาะทางน้องเพิ่นก็ไดจะต้องสีวัดเวรวัดกรรมวัดบุญของน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเลยนู้นเห็ุยังไงดีสำหรับนี่เนาะพี่น้องคนโตอย่าลเงี้ยเงาเนาะบ่เสียงเนาะเอาสบายดีเด้อบ่เสียงเด้อโดยพอดีมากจะหอดปั๊บคนโตลงเลยน้ำลงกระเซียงเนาะโอ้ยเนาะไว้พี่น้องเลยเอาน่าอุ้ยจังหวะเนาะมันเป็น ช่วงหน้าฝนแน่พี่น้องมันโดฝ้าลงฝนตกมันนี่ก็ธรรมชาติส่นก็ได้พี่น้องเองแต่พ้นไปบุค่อยมีได้ช่วงนีนะ้ช่วงเนาะลงไฮลงหน้าเนะจ้าช่วงฤดูลงไฮลงหน้าแหละมันนั่นมีพี่น้องเองโอ้เอาแสดงความเสียใจน้ำอีกข้างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะตั้งได้กับง่ายเป็นแต่ได้สูญเสียตั้งน่องเวียงคำไปซึ่ง น้องเงยคำเพิ่นเนี่ยก็เป็นลูกสาวคนเดียวชั่งปรจักษ์จังราวเนาะบอกเสียงไงโมคนที่คนที่อะไรคนที่ชองเนาะอ่าได้ร่มหายใจจากไปแล้วพี่น้องเงยทั้งน้องเพิ่นครับอ่าบดโดดบดไฟ่บดเกาะบดเข็นน้องเพิ่นละเนาะเนาะก็มีแต่ว่าคนอยู่นี่กะอ่าสู้ต่อไปพี่น้องเงยเนาะทุกคนเกิดมาเนี่ยกับจะไปคือกันละพี่น้องเงย คนด้วโดยของธรรมชาติพี่น้องเนี่ยเนาะไปหัวลายายห้างเดี๋ยวต้องมาตุนสิขึ at ้นไปหาทั้งไอเป็นก้อนไปกินทานน้ำเนาะน้ำน้องเพป็นทานกินฮีตเนาะบ้านเขาโด้วยมากินแบบไม่นะมาถึงทานมาซอยนะพี่น้องเนี่ยจากเมนผสมสกัดเมื่อไดรเนาะมาเสี่ยงเนาะวันนี้วันจันทร์วันอังคารเดี๋ยวต้องไปทำเป็นชิงน้ำชาีิ เป็นเวอร์เนาะเป็นอะไรี right ่น้อะไรบูว right ่าอยู่ทั้งบ้านคนมันสิคือทั้งบ้านเขาอยู่บ่เนาะพวกนี้ศาสนาเพิ่มในการเดียร์แฟร์ตั้งแต่ศาสนาเพิ่มบ่ศาสนาเพิ่มในการเดียร์แฟคือเห็นว่าทั้งแมยเป็นนี่แม่ทั้งข้างนองเป็นเป็นชิเจียนบ่เป็นประมาณนั้นแหละได้ยินตัวชิเจียนกถบวัดแม่เนสสน็อกเลยระว่างตัวนี้เนี่ยญาติล้ว่าทำทำเก่าศาสนาตัวนี้เลยเช่น ส่วนใดสิมันเอาไปพังแมนพังบ่บ่นก็กกได้จูดได้พี่น้องไงพังเนาะพี่น้องไงเ,เดี๋ยวมาตวน,น,นพี่พน้องึ้นมปเพื่อนผูช่วกกันเนะาะว่าเป็นยังไงแน,แน่พี่น้องไงวันนี้แต่ามาหอดมาเึงแล้วน้ำน้ำพี่นอ้องไยเร็บเรบเอ้่าลงคนตกบบดนี้เนาะ อ้าวดยสบายดีเด้อปอะจันเด้อเอ้าเดี๋ยวขึ้นไปเบ้างดยสบายดีเด้อเม่เด้อเนาะจังเมีนผ้าลงฝนตกนี่ก็ได้โอ้ยสบายดีเด้อบ๊ยาวเด้อโดยสบายดีเจ้าตาโตถี่น้องเลยอ่าคืออะไรไม่ยั้นคืออ่าคืออ่าปากดิ่นโดอยู่เจ็บปากโอ้ยเนาะ ขึ้นมาน่แม่ไันขึ้นมาเึงพี่เด้อประบุญเดออเมาก็จิดคนไม่ยู้ฮะยขึ้นไปไล่ยัาเือนฮังบ่ได้รยังไรอสบายดีเด้อโดยเฮขนาดคนาตแค่ตกว่าได้ผมลูกันเนาะยังเล้นอยู่โดยเอยมาเชื่อมาได้อ่า ฝนตกเดี๋ยวแล้วลงมานะเบาเงีเลยนี่แหละแดดออกเลยแต่ว่าฝนยังตกอยู่เนาะเฮงเฮงมาหอดกคนก็นำลงพี่น้องเลยผู้นำได้ดินได้หญ้าปาที่้เอาเทเอาว่ะข้าพื้นนะโดยเจ้าเจ้าโอ้เป็นยังมากินทิ่กินธานุน้ำนี่แหละ ดยมากินทานน้ำน้องเพิ่นเดขึ้นมาบุญได้บัีฮะหวถอมบข่ไ่เนาด้วยบัตนี่บวยอกซื้ขึ้นมาครับบ่ฮโอเคนอพี่น้องเนเดี๋ยวเข้าไปปะพูดคุยกับตัง่อกับาเนเพิ่นเนาะรอสักหน่อยนึงนี่แหละาจร์ก็ชื่อเนี่ยอยู่ในกินมาให้ทพินนนะครัมีทหารเพิ่นจัดการบ้างหน่อยอ๋อ

มาแต่าางในเกิดมาแต่องปาพุ่นมาแต่ฟ้างเตาเจ็บนี่ก็ได้เจ็บปากเจ็บคอว่าวปรเต็มลำเหมือนกันว่าเจ้ากัเจ็บคือกันอันน่ะนผู้เจ็บปากบาทนี่เนาะทั้งเมทั้งครอบครัวของโดยโดยโจันเจ้าเจ้าโดยนี่ก็หาเ็ดไม่ได้นี่นี่นะ เพชรไม่เด้บ่เนี่ยนะเพชรไม่เด้บ่อยขึ้นทั้งชองล้านเออจ้ะจ้าเจ้าเจ้าโดยเจ้าอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวเข้ามาถามทั้งเอื้อยก่อนเนาะทางแม่น้องเวียงทำโดยสบายดีเนาะแต่ผมมีมองอยู่พินตองกันซาแล้วก็หัวเปียกเปียกบดเนาะทั้งในก็แพ่บัดมุ่งของพวกเอ๋ย อพุ่นน่ะพี่น้องเอ้าสิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้ออืมมงมามากินเด้อน้ยพงสกานน้องเพิ่นมื้อใดก็มื้ออื่นบ่อ๋อเอยีแต่ว่าเฮาแสดงความเสใจันเรืยเด้อเนาะกทางานกวเปนเป็นที่เนาะ เมตรจะให้น้องคนดีคนเศร้าน้องบทวนเจ้าเจ้าแต่งได่เสียห้ากัดสุดมากน้องคนน้องบัดนี้จะดูกิดจะไปน้องคนไปดีนยครับคนล่มอะไรอยู่แก่ขนาดเลยขาดมีดัวเน่ยงไอยาางเดเย็ที่บอกว่าเมคยขึ้นเท่ในเรื่องนี้นเพิ่อตัวพนวา vào người nhân nàng trời nhân nhân nuôi trời nhân lại đây trời không đúng mời hết rồi đấy bậc mưa cái này là một tuần tuần thì nó phải vô oh tập like. đâu Likewise, no ịnh, เมาตุ่มแล้วแล้วก็ตุ่มแบบตุ่มล้วอซอืมอ๋อแล่ะเบ่นจะปากเด้อเอาเดี๋ยวอ่าเบ้าขอขออนุญาตน้ำเรื่ยๆนะเอื่อยบัตุนจับดล้มได้บ่โดยเดี๋ยวเขาเขาขออนุญาตถามจักหน่อยหนึ่งก่อนน่องเพิ่นสิสิ้นลมหายใจนี่ทั้งน่องเพิ่นเบ้าบ่เพิ่นเพิ่นเบ้าออกมาสิบ่อเพิ่นเบ้ามือบุรีอันเบ้ามือโอ้หลอนมือนี่ มาด้หัวม้อ่นกันข้างพนวนเมร่ะเราพ่นสักอะไรพ่นสักเมแ์จะดูดี่เี้ยนว่าคนเห็นเมเอาเครื่องเรียมเครื่องใส่กระเป๋าใส่ให้เต็มเลยเมเาวอร์มเมร้า่นกัหลับเราพ่นมีแห้งโบอ่านพวจับพ่นก็ตูมดนางพ่นกัสักตลอดขากลับมาบ่สักตลอดเลาว่นเมี้ เลยยุดคือเศร้าดดนนดนนดเดี๋ยวมนนอนคือคุณนอนรับนี่แหละนอนปกติเราพ่อคณกับไปไปนี่คือช่วยให้นอนพักผ่อนค่ะใช <c oughs> ้าอ่ผึ่นกันั่งอย่งค่ะเปิดแบบอาบน้ำมาเบบจิดเหนื่อคือเราเคยมามาเห็นนำ้ำตาไหลไหลคุท่านถามน้ำตาไหลา่าเราเล่ารามน้ำตาไหล น่องน้องยังคงคำนี้มีนน้ำตาไหลระเมิท่าทามันกวดปดท่ามันตวดมาเจ้าสปบั่งจ้สไปไปดีเลยนางเกเตรียมเครื่องถเจ้าวอนกินเด็กกับพี่ทุกชาติ่ด็กกเท้สปทน้องระบอกจ้เตรียมเครื่องก่อนนะเว้ยเอไปพิจสเปทพเดสเยบ้าเตรียมเครื่องถี่วานี่แหลกกะไทยเครื่องใส่สุดเล เอาถุงียดสับน้ำมือหน่วงหน่วงัเล่นหยาดมาให้ไปเลยนางนไปไปดีเลื่องน้าคไปเลยเอาเงินเอาถุงซับให้ถ่ายเครื่องอไปเลยหนยส่วนเราเนไปดีเนาะโเจ็บววด้ยเบิ้เบิในเงือนไหนมีจะคนน่หดูตอนสี่คุณสายใช่ คนยิงคนเดียวนี่โบคนยิงคนเดียวใช่ป่ะคนยิงคนเดียวแบบบุหงาบุบุมทำเนาะโด้วยอ๋อจ้าเป็นทะเลมี่น้องเลยสู้ๆเลยเด้อได้ได้ผู้ผู้อยู่นี่เขาก็สู้ไปนี่ยแล้วครูน้องเพิ่นก็ไปดีแล้วล่ะเนาะเป็นแตงได้จ้าน้องเพิ่นแต่ถือบุญมาสำนี้ครูเขาอยู่เขาก็สู้เบิ่งแย่งกันไปนี่ยแล้ว อันนี graduate, ้กะเฮาก็สู <S <S 2> <S 2> ้ต่อไปเฮาก็ได้อือเรื่องอ่าเรื่องหยิบเรื่องลุงทางผู้ใหญ่เพิ่นอยขอผู้ใหญ่นอือยเ่อื่นเนาะ่สิได้อ่าการพี่น้องครันสิไปนี่อันบาดีมาเอานี่เพิ่นว่าเจ้าม้าอันทีมงานอันอันเป็นห้องรืเป็นห้องน้ําทาง่ มาลายขุ่นจับกวงมาถ่ายมาพรมาลายด้วยนะบริสุทธิ์าสวยเก้ามันเหลาเกิดมาเปียบมันเป็น่นี่พีดมึกมืดเลดสมาลานอืมมาหอดทางค์ซึทีงานดีบบิ้ที่หเบิป็นบาหัวเาเมียขุ่นจัมาสุดมาสวยเลยได้ นั่งบ่อคัก่เนี่ยจะเนี่เาบสามบไปไม่มีใครดูคือเออวันน้องศีรษะกลิ่นลมหายใจลมหายใจทำพุ่นได้รอย่งอีกบ่เลยหายังไหวย่บ่ออเปยไนเป็บ่ออที่บเล็กๆัเงือจินตับเฮื่อ โล่นยกรยากรยกว่าแม่าบ่ายาาทุกที่ป็นไชีเม่เบือขึนขึ้นขึ้นถึงแล้วมีขึ้นจั่วว่ะใบพใบไฟ้แปดปเจอหนึ่งหลายเจอยังมีชีบยื่ มีคนบังคับมีคนบังคับมีคนบังคับห้พับให้ไปพาไปอยานีนอยากินอันนี้นองคนาเองนี่พ่เ่ว้าเองน่องน่เนองคนว่าเองนองคาเองน่อง่าเงน่องคนวาเอง่องคนว่าเง่นาอนวาอันอว้าอ่าเองน่อง่เอาออกปากออกปาก อันนี้ว่าวว่าวว่าอันนี้คือคือทางบ้านเนาสิเป็นประมาณนี้เลยอดยแล้วลูกเขาเสียบใจไกังเพนเดิลนันตาไปไฟขวนมาดูนเราไม่คุ้ คูเดียวกันือเสื้อเือกบเสื้อในบางทีางคนไมดีเชื่อทางคำตัดมือมีสักซีแบบเดียวกันเลยต่กุญเชื้อเนาะเอาแต่ทุกว่ันนี้เอินมาออกปากโดยคือตัวเูมนตัของอันน้องมี้ข้ามด้เนาเงินทุกขีเลยมาีอยานี้ะมาต่ว่า chào chào đây, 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 đây. Rồi à, okay, bà này, chào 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 เห็น่นงเห็นยังตัวนี้มันรวมมันเนี่ยมอันนี้ฮ่ะเอ้าจังไดก็ทั้งนองคนก็ไปดีแล้วแหละแล้วไปิดยังไงเนาะคู่ยู่กับยูู่่ไปนี่แล้นลูกเนเต้าทเป็นเงี้ยคอยกันนี่แล้ว้นองไปดีแล้วแหะคู่เพิมี่แล้วสู้เอาคู่ยู่งคู่ยุ่งก็ได้ดูบันดาลบังงอกไปแล้วล่ะ คุณดีๆเอาทางเขามาเมื่อนี่กับเขากต่ไปซื้ออย่างมาซ้ำเนาะมีแต่ว่าเอเสียเงินนะคนตัวเฮานี่แหละทางประตูเสียเงินเลยทางประตูสี่มาหาินทันน้ำน้ำเลยเนาะอา่ะเดี๋ยวมาจินทานนอกนี้เลยด้วยได้เฮ้ย ใส่รถน้องใส่รถใส่รถโอเคบายมีกับใจได้ได้เด้บ่อยานะโดยเอ้าก็มีแต่ว่าชงสการมืดนู่ยเนาะ งานกันคืนหนึ่งเนาะพบกงานกันขึ้นหนึ่งมาแรงนี่แหละพี่น้องเลยตุม่มโุมกันเนาะเบอร,ร์ในกระทรวงสก,การเป็นเวลาจังมุ่งกูยยังทางขุนใหญ่ผนยังบ่ได้นั่นบ่ประมาณสามโมงเอา้าเอา้เอาพี่น้องเลยเอา้าไปสูปพภูมิุ่มที่ดีเด้อน้องเวียงคำเด้อเนาะายมาไม่นี้ก็ได้ นี่แหละมากินทานน้ำเจ้านี่แหละเนาะตั้งตั้งไอ้มูขิ่นไปใช่ไหม<า>อ๋อไปซื้อทานโอเคแสว้าน้อยกันเานเาะเบื่จังว่ากันด้วยเนาะเห็ไงก็สูดด้วยเด้อโดยเจ้าเจ้าโดย โอเคพี่น้องเอลยเนาะจังใดก็ขอแสดงความเสียใจน้ำอีกครั้งหนึ่งเดอ้อเนาะ uh, น้องเพิ่นกลับไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วละ่ะจังใดก็หายเจ็บหายปวดแล้วน้องเพิ่นก็ได้เอา้าเช่นมากิมนี่วัตูนกับสิริลำล่าเลยพี่น้องเอลยพร้อมนี่แหละกับความโศกเศร้าเนาะวันนี้กับมาฮอดจอดเชิงโอ้ยจึกดื่อวันจังใดพี่น้องเอลยบบถือไปไฟ,ไฟไกับบุหุ่นเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอลยไปพี่น้อง พบเจอกันคลิปหนา้าสำ่รักคลิปนี้ขอเกล้าขอว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อประจุปั่ชูคนห้าตัว